สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สาวค้างค่าเช่าสุดท้ายโดนเจ้าของล็อกห้องต้องบอกเลยว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ในประเทศไทยทำให้พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบกันเป็นจำนวนมากบางคนลำบากถึงขนาดไม่มีเงินซื้อข้าวและจ่ายค่าห้องเลยทีเดียวเช่นเดียวกับเรื่องราวของหญิงสาวรายหนึ่งที่โดนเจ้าของล็อกห้องหลังเจ้าตัวค้างค่าเช่ามา4วันโดยทางเพจ Facebook อยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์น Part 1 ได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าแฮชแท็กเหรียญต่างมุมมองช่วงโควิด -19 อะไรต่ออะไรมันแย่ไปหมดนิดหน่อยผ่อนผันแบ่งเบาได้ตามกำลังที่มีน่าจะช่วยเหลือกันก่อนได้นะหรืออย่างไรห้องเช่าคลอง8ลำลูกกาค้าง4วันเจ้าของล็อกห้องเลิกขายของ2ทุ่มกลับมาเจอแบบนี้คุณจะให้เรานอนไหนบอกว่าเงินออก 17-18 จะจ่ายให้เราจะออกแล้วค่ะค้างจ่าย4วันค่าน้ำค่าไฟส่วนค่าห้องเดือนหน้าเราไม่ได้อยู่จะให้จ่ายไม่จ่ายค่ะขอจ่ายแค่ส่วนต่างที่เกินมา4วันประกันยกให้ค่ะส่วนค่าไฟหน่วยละ10บาทมันแพงค่ะ 1,150 ที่ห้องฉันมีแค่พัดลมกับตู้เย็นขอความเห็นหน่อยค่ะซึ่งหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์ชาวเน็ตก็แห่แชร์และเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากว่าไปแจ้งความค่ะจ่ายค่าน้ำค่าไฟที่เราอยู่และจ่ายค่าพัก4วันเพราะเราให้เขายึดเงินประกันแล้วเข้าใจทั้งสองฝ่ายค่ะแต่ถ้าฝ่ายผู้เช่าให้ยึดเงินประกันฝ่ายผู้ให้เช่าก็ควรเก็บเงินตามความเป็นจริงอีกท่านบอกว่าค่าไฟแพงมากขนาดห้องเรามีแอร์ยังไม่เกินพันเลยอีกท่านบอกว่ามาล็อกห้องเราแบบนี้ผิดกฎหมายครับเป็นต้นในสถานการณ์แบบนี้อะไรที่ช่วยกันได้นิดๆหน่อยๆก็ควรจะช่วยเหลือกันครับเพราะทุกคนลำบากหมดเอาเป็นว่าขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับเราจะผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ